ใบเพกาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะผืนนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ไหมผสมฝ้ายนะคะใช้ใบเพกาทั้งผืนเลยค่ะสังเกตค่ะเราจะไม่มีพลาสติกรองเลยนะคะคือลองดูนะคะว่าถ้าเราไม่มีพลาสติกรองเลยเนี่ยออกมาเนี่ยงานจะเป็นยังไงค่ะนี่ค่ะไม่มีพลาสติกอยู่เลยนะคะมีแต่ใบเพกาแล้วก็เป็นผ้าเลยนะคะไม่มีการรองเลยนะคะนี่ค่ะเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ นี่สายยางอยู่ด้านในนะคะนี่ค่ะสายยางอยู่ด้านในค่ะ ค่ะสายยางอยู่นี่ค่ะ นะคะนี่ค่ะสุดท้ายก็จะเจอสายยางด้านในนะคะ นี่ค่ะ สายยางอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะจะไม่ได้ใส่พลาสติกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างานออกมาจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะเห็นไหมคะ หน้าหลังเนี่ยมันจะ มีความซึมเข้าหากันนะคะแต่ด้านหน้าด้านหลังเนี่ย คือ จะจะไม่มีด้านหน้าด้านหลังอะนะคะยังไงดีอะคือสองฝั่งเนี่ยมันจะมีลายใบเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นเงาเงาเป็นมิติมิติแบบนี้นะคะ สรุปแล้วคิดว่าน่าจะสวยดีนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องใช้พลาสติกคลุมหรือพลาสติกรองก็ได้นะคะนี่ค่ะสวยดีค่ะ